เกิดอาวุธเดินที่เชิญเอเวอร์รีฟวัตตี้ไมเน็มอีทลุงณรีคำตันแอมเบอร์เซนเดียซิลเดนสตาร์ที่อินเอฟกตีออฟเอ듀เคชันเมนเทลลิ่งอินเออร์นีย์ชัยฮูดเอ듀เคชัน thank you next yeah, okay go เวลาพูดนะครับมันจะมีแบบอันดับแรกคือเราท่องให้ได้ก่อนท่องคำที่มันยากๆชื่อวิชาของเราค Majoring in Early Childhood Education Majoring in Early Childhood Education ถ้ามีหลายคนก็กด Absent teacher and My friends. My friends. Uh, my friends. End S, right? I'm. There